<gasps>
เอ้ยช่วยด้วย
โอ้ย frame rate ตกนิดนึง ถึงก็
นี
frame rate ต่กเลย
คุณถ่ายเลยนะถ่ายเลยนะ
มั้ง
หายแล้วลบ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 
<laughs> โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
ลบลบลบให้ไวเลย
ทำไมตัวนั้นมันนิ่งเงียบจังอะ
ฮะ
เออจะเงียบทำไมแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้ย frame rate ตกว่ะ
อีชี่แม่งช่วยกันต่อหน้าต่อตากู
เนี่ย โอ้โหอยู่นี่ takedown ต่อยต่อยเฮ้ย
โอ้ย ใจ
ฮัลโหลเฮ้ยปืนใครอะ เก็บแม่งนะฮะเออกระสุนเพิ่ม โอเคผ่านด่านแรกรอบแรกแบบง่ายๆอะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะอยู่กับผมนะ S Gamer กับเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่คือเกม BLACKFIRE นะ
พอ
โอ้โหเดี๋ยวก็เลยอัดใหม่เฮ้ยกระสุน เงา วันนี้
โอ้คุณ
อะไร
ไหวแม่งถ่ายเงียบอย่างเดียวเลยแม่งไม่พูดละหาเลย
ว่าจะพูดอะไรอ่ะ
วันนี้เราก็มาอยู่กับ
แต่ว่า
หญิงมาโอนะสาวดุ้นเรานี่เองนะ
แม่สาวดุนพ่อม่านสาวดุน
โอ้เมื่อคืนนะแม่งโชว์หื่นไปเยอะแยะเลย
ใช่
ไปได้โชว์ฮือ
ทั้งอะไรนะใบบัวทั่ว
เฮ้ย
และ
ถึง
เฮ้ย
แล้วก็อยากซ้ำใครให้แท็กชื่อ
ก็ให้แท็กชื่อก็แท็กไปดิ
นั่นแหละ นั่นแหละแค่แม่งแค่นั้นแม่งแค่นั้นก็หื่นแล้วเมื่อกี้
เอ้าก็เห็นเขาโพสต์มาเลยมาโพสต์ด้วย
มาเลยบอกเลย
โอ้ย
นู่น
จุด
ตัวหนึ่ง
ตรงนู้น
มาเหรอ
เรียบร้อย ก็ถ้าเกิดมีกระตุกกระตุกมากอู้โอ้โหไอ้นี่เดินผ่านหน้าเฮ้ยกูก็มีตัวตนนะเว้ย โอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว
คุณเป็น
บังอาจทำได้ข้า
คุณเป็นคุณเป็นพลังงานหนึ่งงาน
พี่มิ้วนี่กากจริงๆ
เป็นพลังงาน
แน่นอนนะ ยิ่งกระตุกกระตุกอยู่
อืม อืมไปหาข้อมูลเฉย
โอ้ชิบโอ้โหต้องขออภัยนะ BLACKFIRE แม่ง
ๆกูให้หา
อัดคลิปแบบอะไรวะ
จะตอบถาม อาทิตย์หน้า
อัดคลิปแบบเต็มหน้าจอไม่ได้ไม่รู้เป็นไรแฟบมันไม่ขึ้นก็ต้องมาแบบนี่แหละเห็น
คอมกากไง
Windows Mode เอ้ย เอ้ยกากากาก
<laughs> ละเล่นละเล่นละเล่นเฮ้ยตรงนู้นไอตัวใหญ่
อุ้ยอาร์พีเจแปะจับปะจาอันอะไรอะเก็บสักเม็ดเนี่ย เออ
พี่มิวแม่งแพ้ผู้หญิงกากไป
โอ้ย
ผู้หญิงผู้หญิงเล่นเก่งก็มีเนี่ย
มาเลยเออเรียบร้อยไป
เฮ้ยชิตใช่อ้าว
เฮ้ดาดาดิดาดา
ลาดา
ใช่แน่นอนเนี่ย ไม่เหมือนคนคนนี้หรอกเออไม่เคยตายเลยอ่ะ
พี่มิวข้างหลัง
อืมเกือบเกือบเกือบ
ไม่รู้ไม่ใช่ผมแน่
ไม่เคยตายเลยจนแบบอะไรนะดู ที่ ไอ้ที่ชุบชีวิตเหลือตั้ง180กว่าอย่าให้รู้นะ
ๆนั่นสิใครอ่ะนิสัยไม่ดีเลย
อืมใช่บอกให้ชุบให้
เป็นคนที่น่า
บอกให้ชุบให้มันก็ไม่ยอมตายมาชุบให้สักที
นั่นสิเป็นใครนะอยากรู้จังเลย
อืม
สงสัย จะไอ้นี่เป็นคนดี
อ๋อคนดีดีที่หน้า เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวจะไปไหนหนู
ใครหาเจอให้20
เจอแล้ว เอามา 20เอามาเอามา
ได้ ได้20แต่พี่ต้องให้ผม1,000
อ้าว เออเปลี่ยนจาก20เป็นอย่างอื่นทำไมอ่ะ อืมรอบสี่แล้วหุ้ยเอาไปชี้ เก็บแม่ง เก็บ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  ถ้ามีกระตุกมันก็ต้องขอโอ้ยเจอโจทย์โจทย์แล้วเจอโจทย์ นั่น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 เอาตายแล้วนี่หว่าโดนสุดท้ายจะโดนคนแถวนี้ยิงช่วยด้วย หัวแตกเลยอ่ะ เราจะหาตัวใหญ่มาบึ้มเล่นดีกว่านะ อืมไม่ใช่เป้าหมายเราไปไอ้นี่ก็ได้อยากยิงมานานแล้วเออตายไปสอง ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน อืม อืม
แม่งซื้อไบซันมาเล่นนี่ไม่ไหวเลย
อืม
เชื่อโดนยิง
อืม อืมเออตายไปฮะ ยิงดุนสู้ๆเขาสิเออจะหนีทำไม
ไอ้นี่ เออ
ไปเลยยิงดุน
จะอึกเลย
เดี๋ยวเลยอัดหน้าให้ เออ
เฮ้ย
อืมเลยละ
เฮ้ย โด
กระสุนฟาร์มาแดงเหลือ78ดีโรด
นี่ของข้าพเจ้า300กว่าทุกปืน
ชิ
โคตรโดกันเลย เฮ้ย
เวลาเวลาเวลาโอ้เวลาเล่นด่านยาวก็หลบอยู่หลังเพื่อน
เขาเรียกว่าคนฉลาด
อืม
แน่ใจ
ฉลาดจนไม่
แน่ใจ
ฉลาดจนไม่มีใครผ่านอ่ะตายกันเป็น10กว่าตัว
อ้าวยกเว้นผมอ่ะผมรอดคนเดียวไม่ตายสักตัว
ก็มัวแต่เพื่อนอุ้ยเอาโหตัวนี้อยากชิมใช่ไหมอยากชิมอยากชิมเลยเออนี่ ตายไปซะ
ตกใจ เฮ้ยยังไง
แล้วเกมนี้นะมันสนุกตรงที่ยิงกับบอทเนี่ย ยิงกับคนแม่งไม่มันเลยแป๊บเดียวตาย
นี่
ยิงกับคนไม่ค่อยมันนะแต่ มันก็ใช้ได้นะยิงกับบอท รู้สึก
เล่นอะไรกัน
frame rate ตกโอ้ย
แบ็คไฟ
เล่นอัดแบบ Windows Mode ก็อย่างเงี้ยมีกระตุกมั่ง
เล่นเกมผู้หญิงอึม
อ๋อ ผู้ชายเนี่ยค่อนข้างที่จะตูม ผู้หญิงนี่ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะ
ตาลุง
แอบอะไรเราไม่รู้
ตาลุงฮะตาลุง
อะไรตะลุง
ผู้ชายตาลุงเนี่ย
เฮ้ย
อืม
ตกใจตก
ช่ำเถอะ
เออมาเลยงงเลยตาลุงคืออะไรงงดิ
ยิงไม่โดนเปลืองกระสุน
ตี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 ตอนนี้โอ้ ตอนนี้ฟาร์มาแดงก็หมดแล้วนะ
ดูปืนดิเฮ้ย ไม่รู้เรื่องเลย
โต๊ะมีแต่ลูกซองให้โดอ่ะไม่อยากเล่นลูกซอง
แต่แรงอ่ะ
แดงก็เก็บไปเล่นเองเถอะ
ของผมมีลูกกระสุนอีกเยอะพี่มาลูกกระสุนนี่มาตรงฐานเกิดเราอ่ะ
เฮ้ยโห โดนลุมสกรรมตูดแล้ว ตัวใครตัวมันนะ
เร็วๆเร็วๆรีบวิ่งมาเฝ้าให้อยู่
ไปหยิบโหเหลือตัวเดียวเอง เก็บไอ้ตัวนั้นไป
เออเพื่อนจะโดกูโดเองแล้วกัน
กำอ้าวแล้วให้วิ่งมาทำไมเนี่ย
เพื่อนมันเพื่อนเราไปแล้ว
แล้วให้วิ่งมาทำไม
มันโดไม่ทัน
ทำไรเนี่ยโอ้โหเหยียบ
อืมเชี่ย
เฮ้ยให้ผู้หญิงได้ที่หนึ่งได้ไงเนี่ยไม่รีบขิงๆเลยอะ
ถ้าแท็ก แหมร้อยหายแหลกก่อนเถอะโหถ้าเกิดอัดแบบ Windows Mode ได้นะเดี๋ยวก่อน ไล่
อี
ไล่ยิงอัดตูดเลย
เก๊ก็ยังอัดตูด
อ้าว หี
ควักระเบิดแล้วป่า
หาเหยื่อหาเหยื่อ
ไอ้ยายิง
ส่องหาเหยื่อส่องหาเหยื่อกระสุนใครอ่ะ เก็บแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
นะ โอเค
อืมโห
เราจะมาหาพี่บึ้มกันนะ พี่บึ้มพี่บึ้มพี่บึ้ม นั่นไงเจอพี่บึ้มแล้วเราต้องเล็งให้ดีๆอ่ะ
เฮ้ย
ยิงอาจจะ ไม่ตายอะ
เฮ้ยช่วยด้วยใกล้ตายแล้ว
อู้จะตายแล้วเหมือนกันเออช่วยด้วย โอ้โห เฮลมีพีทเฮลมีพีท เฮ้ยไม่น่าเชื่อโหยิงรุ่นมันยิงรุ่นมาช่วยอะ
วาย
มาเป็นแมกกาซน
อุตส่าห์ช่วย
โทษครับ เป็นแมกกาซีน
อี
อืม อะไรเนี่ยตีหัวอะไรจะบวกเหรอ ดาบ ตัวใหญ่ไหมอะนะอ๋อตกใจนึกว่าตัวใหญ่
อืมแม่งโปรมองไอ้เหี้ย
แบ็คไฟไม่มีโปรอะแต่พวกบนโปรมันเล่นบีบี อืมอืมอืมโอ้ยตัวโลมา
สู้ๆนะ
โอ้ย มีน้ำใจโอ้โหรู้แล้วเจอน้ำใจตัวจริงต้อง RPG
เฮ้ยเจอตัวโล่ว่ะ
โชคดีนะ
เฮ้ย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 โอ้โห
อยู่ไหนอะ
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวยิงเองก็ได้
ถือ RPG มาแล้วมาเลย มาเลยมาเลยโอ้โหว้าวว้าว RPG ว้าว
โอ้ยอือหือแอะ
เราไป รอมันเนี่ย
โอ้โห
รอมันให้หันหลังเลย
อาหา
แล้วก็ต้องค่อยยิงแล้วก็โดนล้มโอ้โหเต็มหน้า เมื่อกี้เฟลอะเมื่อกี้เฟล
โป
อย่าล้า
อ้าวเฮ้ย
กา
เอ้า
ดิ
กา
เอ้าแพ้ได้ไงเอ้าเอ้า
เฮ้ยได้ไงวะ
เอ้าแพ้ได้ไงอะเอ้าเอ้าแพ้ได้ไงเอ้า
เวลาหมดมั้ง
เออเวลาหมด อ้าวรอบ7
ตอนไหนบอกว่าแพ้ตกนะ
แล้วไหนเวลา เออแล้วไหนเวลา เอ้า งงนะเนี่ย โอเค อ้าวอยู่ไหนวะ
ทีนี้ก็มาเจอหญิงรุ่นสองคน
เออ
เฮ้ย
บอสตัวโลบอสตัวโล โด
เฮ้ยอย่าล้าดิ
โด
ไม่ล้า
โดขอคืนบ้างแหละดานมาหลายตัวแล้ว
ได้
โอ้จะตายแล้วตายแล้วโลจะตายแล้วโอ้โหไม่ตายคลสมัน โอ้ตายแล้วโดนมาโอโลทุยมาโอโด เฮ้ยหลัง
กูออกปืนที
โอเค พีซีไว้ข้างกายนะ มาดิมาสิกระบึ้มเอาไม่ตายเออตายเว้ย ไอ้เพื่อนล้มเพื่อนล้มเพื่อนล้ม
ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้อะแต่เลือดเหลือครึ่งหลอดจะเสี่ยงจะเสี่ยงโอ้ยจะเสี่ยงกูไปเองเลย
คนมันตายแล้ว เฮ้ยตัวโลนี่วะ
ถ้าเลือดน้อยถ้าเลือดน้อยปล่อยเลยปล่อยเลย ไม่เสี่ยงแบบศัตรูมันเยอะ ความจริงก็อยากช่วยนะ มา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  มามามาไม่ตีหรอก มาโอ้ยโอ้ยมันได้แดกกูแล้วโอ้ยโอ้ยสองตัวเออ
อ๋อ
โตโร่
แล้วโลมันมาทำไมอ่ะ
โตโร่จะตายแล้ว โตโร่จะตายแล้วโตโร่จะตายแล้วโอ้ยโตโร่แล้วเออ
เออเวลาสงสัยที่เราไปเมื่อกี้เวลาหมดว่ะ
เหลือสามตัวเนี่ยโอ้ยจะตายแล้วเออ
อย่าตายดิ
วิ่งก่อนวิ่งก่อน แล้วมาโอก็โล่ไปอย่างไอ้นี่เลยโดไปอย่างสวยงาม
ไม่ได้โดโดช่วย
เหลือตัวเดียวเก็บให้ได้ดิ17วิ
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนล่ะ
ตามแผนที่อ่ะมันจะขึ้นตัวแดงๆอ่ะ ชิบหายแล้ว
อยู่ตรงพีไม่ใช่เหรอ
เหลือ 9 7 7ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เฮ้ยอยู่นี่ โอ้ยมันเป็นตัวโล่ดิ
โอ้โหตัวโล่ แพ้นะฮะ
แพ้
รอบท้ายแล้ววิถ้าไปด่านนินจาสองปกติเล่นเล่นเราไม่เคยแพ้นะ
อยู่กับพี่ไงเลยแพ้
อ้าว หี อ้าวเว้ยบักวิ่งชนประตู
โอ้โห <laughs> อ่าบวกกันเลยโถ
จะเอา RPG ยิงซะหน่อย เฮ้ยมาแล้วรายแรกรายแรกรายแรกมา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 
โหชนะ
แล้ว
<laughs>
ให้ยิง RPG ทำไม
เอาแล้วยิงทำไมอ่ะ
ก็จะเก็บไว้ยิงบอสเนี่ย
ไอ้ข้างหลังพี่ข้างหลัง
รถไฟเหรอ
ตาย
แล้วมาโอก็โลไปอีกแล้ว
เฮ้ยมีอีกมีอีกมีอีก
มาโรเดี๋ยวนี้เจ้ารู้สึกว่าเจ้าโอโลมากเลยนะ
ผมชื่อมากิอ่ะ
เออนั่นแหละมากิ
พี่ชื่อมาโอะ
เออว่ะสลับชื่อละช่างมันเถอะนะ อืมอืมรู้สึกเห็นตัวเฮ้ยยิง
นู่นน่ะ
มาเลยไอ้แมลงสาบ
ตัว
แมลงสาบติดพิษโอ้ยพิษ แมลงสาบเออ
โอ้ยตกกระจาย
ไอไอไอโลไอทุยไอโอไอโอไฟไอโอ
ตาย
อืมโอ้ย ไอแกดิ้ง ผมว่าเราจะยิงแบบมีความสุขเออไม่มีใครมาโด
อ๋อเดี๋ยวนะ
เออตัวเดียวตัวเดียว100 นัด100 นัด
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเออ
ดับ ชนะโอ้โหเย่ วิ่งลงน้ำแม่ง
ได้ที่หนึ่งอ่ะโถ
ลุยน้ำลุยน้ำ โคย แม่อ่อนท้ายเฉยๆอะตัวทองไม่ได้มาเพื่ออะไรอะอะไรเวล
เลื่อนยศเลยทีเดียวเชียว
<laughs> พี่ก็เดินยศเหมือนกัน
หนีแค่ผู้หญิงเด้อ
เอ๋ อะไรหรอเออ
อะไรนะ
เขาเรียกว่าอ่อยให้เอออ่อนให้เอออ่อย
อ่อนอ่อนอ่อน
โอ้ยอ่อยให้ นี่ได้ PVP ทุยพีเอาเฮ้ย เหลือ9%เลื่อนยศเอามาทำแม่อะไรเนี่ย
ใครเชิญกูเข้าห้องครับ
เออตั้งค่า รูปภาพสูงเกินไปต้องการปรับให้ต่ำลงใช่ไหมยืนยันโอเคเรียบร้อย โอเคปรับต่ำลงมันจะได้ไม่ค่อยกระตุกเวลาอัดนะเออ
อ่าเชิญเพื่อนยังไงอ่ะ
ฮะ
เชิญเพื่อนยังไงอ๋ออ๋ออ๋อ
ทำข้อสรุปไม่ใช่ละ แล้วใครเชิญนี่
เออนั่นแหละ
ห้องอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันโดนเชิญมา
จีนจะเล่นเหรอ
สนุกไหมอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวสร้างห้องเล่นๆก็ได้ปะ
เอาเล่นกับพวกนี้ก็ได้
พี่จะเข้าไปดูของด้วย
อ้าวงั้นผมเล่นก่อนนะ
อ้าว เราเล่นด้วยกัน
ห้องเต็มแล้ว
เราเล่นด้วยกันเราเล่นด้วยกัน
มามามาเล่นด้วยกันก็ได้
ยิงแล้วจะได้อะไรเนาะ ขอยิงเป้าเป้าเงินแป๊บ โอ้ได้ที่เกิด
ไหน
เดี๋ยวขอไปดูที่อัดก่อนแล้วกันนะเป็นไงบ้าง
อ๋อ